กูกดทีเดียว ก็คือก็คือหนึ่งส่วนสิบอ่ะกูเปิดเสียงไว้หนึ่งส่วนสิบอ่ะ ใครมีใครซื้อไนท์ไหมขายให้ไม่แพง ราคาไม่แพงไนท์ถูกๆขายไนท์หาเงิน เขาเรียกว่าถ้าเกิดไม่อยากเอาเงินไม่อยากเอาเงินไม่อยากเอาเงินข้างนอกข้างนอกเติมก็ต้อง ก็ต้องหาต้องขายไนท์ขายไนท์ซื้อเซฟหกช่อง
One hour later.
น่าจะเปิดกล่องอยู่ตรง เขายาวอ่ะ เนี่ยแถวๆเนี้ยเออ ตายไหม วิ่งไปทางไหน ไม่ได้ไปกูแค่จะมองออกมองเฉยๆโอ้เฮียไหนไหนไหนสัตว์ไหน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 ถอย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  เฮียกูกูแดงกูแดง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เออ
เบอร์หนึ่งเข้ามาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าเครื่องมา
แป๊บนึงกำลังถอยไป เติมยาอยู่กำลังถอยไป หนูท่อมึงครบใช่ไหมครบอยู่ใช่ปะครบอยู่ใช่ไหม
ไปเหรอ
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว ไอ้เฮียเมื่อกี้นี่ออกไปมองเฉยๆแม่งยิงใส่กู กระสุนไม่ค่อยแรงนะยิงโดนแขนกูสองนัด
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
แค่แดงเฉย
ของผมมีเสียง
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวหนึ่ง ของผมมีเสียงตัวหนึ่ง มา
ๆกูปาเสียงหลอกนะตรงกูนะตรงกูเสียงหลอกนะข้างในเสียงหลอกนะฝั่งกูนะ ไอ้เหี้ยหนูท่อสะพานใหญ่ก็มีสะพานยาวก็มี สะพานยาวก็มี เราโดนล้อมแล้ว เออ ไม่ไม่อันนั้นระเบิดระเบิดเสียงหลอกกู กูก็บอกกูปาเสียงหลอก ไอ้ข้างล่างนี่เสียงหลอกกู กูปาเสียงหลอกใต้ตีน
ผมจะอ้อมนะ ผมอ้อมนะผมอ้อมนะ
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่มันอยู่ตรงเนี้ย คนมันอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่ไอ้หนูท่อมากันแหละแถวเนี้ย เจ็บไหม ถอยก่อนมึงถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนมึงถอยก่อน เราเพื่อนอย่าอ้อมไปไกลมากอย่าอ้อมไปไกลมากมันมาแล้ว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 น้องมาแล้วฝั่งกูมาแล้ว
ฝั่งผมมา
มาแล้วมาหน้าทางเข้าตรงนี้แล้ว
ฝั่งผมก็มา
ลงมาเลยลงมาเลย
แต่กำลังได้ไหมแต่แต่กำลังได้ไหม
คือท่อระวัง
มีสองตัวฝั่งกู อ้อมอ้อมอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังตัวหนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง mark แดงตัวหนึ่งแล้วแต่มึงดูว่ามึงตามตามไปเลยตามตามไปเลย มันมีสองทางไม่ใช่เหรอ กูว่าระเบิดลอยมาหากูมากเลยครับ เออมีสองจุด อยู่ตรงไอ้หนูท่อ mark กับอยู่ตรงกู mark อ่ะสองจุดเลยสองตัว mark ฟ้ากับ mark แดงอ่ะอยู่สองจุดนี่แหละ แต่กูต้องรอให้เพื่อนวะ
เจอตัวละเจอตัวละ
โดนระเบิดโดนแฟดกูโดนแฟดกูมันโดนแฟดกูแล้วเล่นได้ไหมยิงได้ไหมเพื่อน เบอร์หนึ่งยิงได้ไหม อยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย ก้อนหินก้อนหินกลางอ่ะก้อนหินกลางที่ผม mark อ่ะ
เจอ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 ก้อนหินก้อนหิน
เห็นตัวไหม เออยิงได้ปะ ย้ายเลยย้ายเลยเพื่อนเบอร์หนึ่งเขาเห็นหลังแล้วเนี่ย
อยู่ที่หนูท่อมีตัวนะพี่
เฮียกูตาย โอ้ย
มันมันมันไม่นิ่งมันมันไม่นิ่งมันไม่นิ่ง
กูตายแล้วกูตายแล้ว
เคเค
เพื่อนไม่ยอมยิงสักทีอ่ะ โอ้ ท่อบอทใช่ไหมนะวิ่งมาหามึงอะ ซ้ายมือมึงเนี่ย บอทหรือคนกระโดดอยู่เนี่ย ใครยิงช่วยมึงนะท่อ
คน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 
ท่อคนคนข้างล่างมึงเนี่ย คนหน้าเต็มมึงเนี่ยข้างหน้ามึงเลยเนี่ยคนเนี่ยนะ ไหนไหนไหนรอรอเข้าหน้ามัน โอ้โหเพื่อนมึงมึงรีบไปไอ้เหี้ย มันตกแล้วไม่ใช่เหรอวะ อ้าว เหี้ยพวกมึงพวกมึงโดนเกมหลอกไอ้สัตว์ อ้าว
เฮ้ย
แม่ง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเกิดตรงนี้วะ
เฮ้ยมีตัวมีตัว มันยืนอยู่แค่เอ้ยเอ้ยยังมีอีก มันใช้อะไรวะ มัน
บ้านฝั่งตรง
จะใช้
อ๋อ
เหมือนจะใช้ปืนเคาะนะเมื่อกี้อะ
ตาย
ตายหมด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 ตี้หมดตี้
อย่างหนูต่อ
เฮ้ย
มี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  เห็นแล้วเห็นแล้ว โดนเจ็บหนัก ตาย ตายแล้วตายแล้วพอพอ พอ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 แล้วพอแล้ว
<laughs> ยังไม่พออีกเหรอ
สี่
One hour later.
ไม่เหรอ มันปลาสโมก บอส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  บอสบอสบอส สวย เหลือตัวหนึ่ง อ้าวเสียงหลอก หมดแล้วหมดแล้ว สวย เป็นไงไวเปอร์ ผมไวเปอร์ใช้เอ็มยี่สี่ว่ะ
Two thousand years later.
บอท แล้วมันอะไรเนี่ยโอ้
ไอเด็กขี้อ่ะแปะแล้วอะ ตรงไหน บอกทิศทางมา หนูท่อมันเล็งหน้าหาย มันเล็งหน้าหายเว้ย ไว้
เอาไปเล่นด้วยไม่ได้ผม
ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้
ผมไม่
กูแค่วิ่งเล่นเฉย
ที่เราท่อมีอีกไหมพี่ จะไปวิ่ง
ๆไม่ต้องไม่ต้องมันยังล้มอยู่ รีบไปไหนอะหิมะตกค่อยวิ่งก็ได้ หิมะตกนี่พอใส่ไนท์ง่ายกว่าเยอะเพิ่งไปตอนนี้ตอนนี้หิมะไม่ตก กุญแจบำบัดกูลืมจริงนะลืมซื้อบำบัดมา ตายเปล่า นี่อาจจะช่วยยิง สะพานบันได สะพานบันไดไม้ อ๋อเขาเรียกริมริมหาดริมน้ำไปสัตว์ เอาง่ายเรียกท่าเรือดีกว่าท่าเรือท่าเรือ
One hour later.
แล้วอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ไม่คานกลับ
ปืนที่กูยิงได้กูทิ้งไว้ตรงนั้นอะยังไม่ได้ไปเก็บ ต้องรอให้หนูท่อมามาปืนทนายมันก่อน
ไม่ดีว่ะไม่เก็บเสียงด้วย ขึ้นไปนั่งซ้ำที่ผมพี่
ถ้าเป็นมึงกูเห็นอยู่เนี่ย
ชายพี่ ขึ้นไปซ้ำที่ผมได้พี่ จะเป็นไรวะพี่พ้นมาแล้ว เอ้ยระวังเว้ยข้างล่างนิ่งแล้วเว้ย ขึ้นไปนั่งข้างบนอ่ะ ไปนั่งซ้ำอ่ะ ขึ้นไปเลยไม่ต้องเกรงใจพี่ ดูลำบากแล้วเนี่ยทางขึ้น
One hour later.
เป๋าเล็กๆไอ้เหี้ย มีแต่คนกระเป๋า คุ้มกันกูด้วยเพื่อน อย่าให้ข้าทำอย่าให้ข้าเป็นอะไรไป ถ้าข้าเป็นอะไรข้าจะเจ้าต้องสั่งเสียลูกเมียให้ข้า
อ้าวถอยเลย
ห้องไหน มึงตายเหรอ
ยัง What the fuck
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้หนูท่อไอ้คนตีนไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศมันไปเถอะกู
ไอ้สัส
One hour later.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ผมตกผมตก
ไม่เอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โอ้ ไอ้ตกไอ้ตกไอ้ตกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไกลๆมีอีกไกลๆมีอีก
เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว มาละ
เซตหนูท่อเซตหนูท่อช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้ตก
กำลังไปกำลังไป
ไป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  กำลังไปกำลังไป
เพื่อนอยู่ตรงไหนวะ
มีตัวเดียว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 
เฮ้ย แฝงแฝง ไอ้เฮียนี่แฝง ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวที่ยิงซับ
ท่อหน้ากูหน้ากูหน้ากู หน้ากูตายกูตายอยู่ตรงอยู่ตรงเคนเสาไฟอ่ะอยู่เสาไฟไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งตีคู่กันมาเมื่อกี้ไอ้หนูท่อมึงฉีกไปไหนอ่ะอยู่เสาไฟข้างหน้าเสาเหล็กข้างหน้าเนี่ยผมตายผมตาย
ไม่เห็นไม่เห็น ตายตายตายล้มล้มล้ม
มันยิงเข้าหัวกู
ล้ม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  ยังล้มยังล้มยังล้ม
เนี่ยมันมันไหนเข้าเทปหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นตัวตัวนี้แหละ
ลองเช็คดู ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เข่าไปวะ
เพื่อนบอกมา โอ้โหตายอยู่ตรงนี้ โอ้โหนายหาย
โดนแล้ว
เมลอนแล้วเอ้ย
หายแน่เลย
ไหนไหนยังอยู่เนี่ยยังอยู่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 
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เนี่ย
ยังอยู่ในหัวอยู่ในหัวอยู่ในหัวมันอยู่ในหัวอยู่ท่อถอดไหนถอดไหน
ถอยไหนถอยไหน เก็บเลยเก็บเลย
ถอดไหนเข้า safe เพื่อน
สโมองให้
สมมติแล้วแต่ เนี่ยมาเก็บของเพื่อนเรานอนตายอยู่เนี่ยจับเอาปืนขึ้นมือเลยหนูท่อเอาปืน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 อยู่ในมือเพื่อนเนาะ ให้เอาปืนเอาปืนเอาปืนให้เพื่อนน่ะฝากกับเพื่อนเออ
มาละมาละ มาละมาละ
เฮีย
โอเคโอเคได้หมดละได้หมดละ
แล้วของกูละหนูท่อ กระเป๋าใหญ่แค่ไหน
โอเคโอเคครบครบครบของครบละ
One hour later.
อ่ะมองโง่ๆไม่ยิง
เฮีย
ไอ้เหี้ยอ้า
อืม บอกแล้วมันเข้า
ผมตายผมตายผมตาย ผมตาย ล่างข้างล่าง
มาดิ มาดิ คนละนัดคนละนัด
โอ้สุดยอด สุดยอดเอ็ก
มันลงล่างสองตัว
โอ้ยเชี่ย
ตายตายตาย
เชี่ยที่หกที่หกเหี้ย
ตายหนึ่ง
โอกาสโอกาส
เหลืออีกหนึ่งตัว
เย็ดเชี่ย ใช้ข่าวใช้ข่าว กระสุนแรงกระสุนแรง
อืมอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
เชี่ยโอกาสมา
ตายหนึ่งนะตายหนึ่งเหลืออีกสอง เซตดิเซต อย่าวางนะมันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงโค้งนะนะไปเลยนะ
เออสวยตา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 ยพี่เท่ฆ่าพี่เท่ฆ่าแล้ว พี่เท่ฆ่าแล้ว
อ่าหมดละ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 
ตายตายตาย
ร้อย
หมดละหมดละ
ฝั่งกูตายแล้วฝั่งตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มาตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งเฮ้ย
เหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มันมันอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งพ่อ ไม่อันนี้เสียงเท้าฟันเสียงเท้าเพื่อนเราเสียงเท้าเพื่อนเราเสียงเท้าหลอกเสียงเท้าหลอก
เก็บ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 เซตเก็บเซตไปเล่นเก็บเซตไปเล่นเก็บเซตไปเล่น ที่อะไรทำไมมันมีแต่
มันมีมันมีอีกฝั่งหนึ่งพ่อ
ทำไมมีแต่ดีที่เสิร์ตวะ
ฝั่งฝั่งสื่อสารมีเสียงฮะมึงได้ยินไหม มึงได้ยินฝั่งเสียงเท้าไหมเสียงเท้าฝั่งสื่อสารอะ มันมีเสียงปืนทางสื่อสารมึงจำได้ใช่ปะเออ มีโมซินทางฝั่งสื่อสารอะระวังนะ ถอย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 หลบไปหลบไป
เฮ้ย เฮ้ยแต่เซตเซตเฮ้ยแหละดีอยู่นะ มันก็ไม่ดีมากหรอกผมโดนยิงหัวตายเฉย โอ้ยเฮียเอ้ยกูสะยิงเอา กูสะยิงอวกาศได้
ยังไม่แดงแต่แค่
หลบไปหลบไป จะลงคำหน้า
เมื่อเมื่อกี้น่าจะสับหมวกอวกาศมาใช้ก่อนนี่แม่งโดนยิงหัวตายไอ้ตัวสุดมาตายเลยเหี้ย
ผมใส่อยู่ไง
แม่งแม่นจัด ลูกสามนะ คิดดีๆนะยิงอ่ะ
โดนหลอยเข้ามา ก็ได้ยินเสียงปืนก่อนมึงลงมาทำไมอ่ะ
ปืน ยังไงอยู่ด้วย
ซอยตัวนี้ซอยตัวนี้โมซินโมซิน
บอดบอด อ๋อ
Two thousand years later.
กูมันเห็นอวกาศตรงเนี้ยกูเลยหลอยขาแม่งเลย ไฟสายใส่กูด้วยเฮีย